ครับวันนี้ก็จะมาพาดูในเวิร์กช็อปที่1นะครับ จะเป็นการสร้างตารางครับสร้าง table แล้วก็การสร้างฟอร์มแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Access นะครับ เราก็จะเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ ในการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เวอร์ชันที่นำมาเสนอให้ดูนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันในภาษาไทยนะครับ เราก็จะเริ่มที่สร้างที่ฐานข้อมูลเปล่านะครับ เราจะคลิกที่ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อมันนะครับ วันนี้ก็เป็น work 1นะครับ WORK ครับ ก็สามารถเลือกที่จัดเก็บได้โดยที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D แล้วกันนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ สังเกตตรงนี้จะเป็นไดรฟ์ D นะครับ แล้วเราก็กดสร้างครับกดสร้าง ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Table นะครับ Table อันดับแรกนะครับ เราจะต้องบันทึก Table นี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนครับก็วิธีการก็คลิกขวาครับ เลือกบันทึก อันนี้ผมจะทำเป็นตารางข้อมูลนักเรียนนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า table underscore student นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ ก็กดตกลงเราก็จะได้เป็นชื่อของ table student แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ผิดนะครับ ตั้งชื่อผิดหรือว่าอยากแก้ไขชื่อนะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ rename เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับได้เลย แต่ว่าถ้าเปิดตัวนี้อยู่นะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ เราจะต้องปิดก่อนนะครับ เราก็ค่อยมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ จะแก้ไขชื่อได้ครับเราดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกขวา Open เปิดกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปตั้ง attribute นะครับ หรือกำหนด field นะครับ ว่าแต่ละคอลัมน์จะมี field ชื่ออะไรบ้างนะครับ เราจะเก็บข้อมูลนักเรียนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆแล้วกันนะครับเรามาเปลี่ยนมุมมองก่อนครับ เปลี่ยนมุมมองแล้วเลือกที่เป็นมุมมองออกแบบนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการกำหนด field นะครับ มาดูจะมีคอลัมน์ชื่อเขตข้อมูลนะครับ หรือชื่อ field แล้วก็ชนิดของข้อมูลนะครับ ที่เราต้องกำหนดนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ อันแรกโปรแกรมกำหนดอัตโนมัตินะครับ เป็น ID นะครับ เป็น primary key นะครับ ชนิดข้อมูลก็คือเป็นตัวเลขอัตโนมัติ มันจะรันไปเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งนั้น เรามาดูนะครับ นักเรียนจะสร้างข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเก็บข้อมูลนักเรียน เก็บข้อมูลเพื่อน ลองดูว่าจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่นคอลัมน์ที่2นะครับ ก็จะเป็นรหัสประจำตัวนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียนนะครับ นักเรียนนะครับ ชื่อ สกุลนะครับ มีอะไรอีกอายุนะครับ อายุ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทร แล้วก็รูปภาพนะครับ รูปภาพอันนี้จะยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ 5 คอลัมน์นะครับ 5 คอลัมน์ทีนี้มาดูชนิดของข้อมูลครับ ชนิดของข้อมูลอย่างรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับ ก็มีเป็นตัวเลขนะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งข้อความสั้นแล้วก็ตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขเฉยๆเราจะพิมพ์ศูนย์นำหน้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นข้อความเราก็จะพิมพ์ได้ทั้งพวกตัวอักษรขีดทับนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับว่าเราต้องประเมินโปรแกรมที่เราจะพัฒนานะครับ ว่าเราจะควรจะใช้แบบใดนะครับผมก็จะใช้เป็นข้อความสั้นแล้วกันนะครับ โดยข้อความสั้นนะครับ มาดูด้านล่างก็สามารถมีความยาวได้ถึง 255 ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ ชื่อสกุลนะครับ เราก็จะใช้เป็นข้อความสั้นนะครับ อายุนะครับ อายุไม่มีศูนย์นำหน้าอยู่แล้วนะครับ เราเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ตัวเลข เบอร์โทรนะครับ ถ้าเวลาเก็บนะครับ มีเลขศูนย์นำหน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่เป็นข้อความสั้นนะครับ ถ้าใช้ตัวเลขเขาจะตัดศูนย์ทิ้งอัตโนมัตินะครับ ใช้เป็นข้อความสั้น ต่อไปรูปภาพครับ รูปภาพนี่เป็นไฟล์พวก .jpeg นะครับ .png อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ลักษณะของไฟล์นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่แนบมานะครับ ในภาษาไทยนี้แบบนี้นะครับ เมื่อเรากำหนดคร่าวๆเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาบันทึกครับวิธีการบันทึกก็คลิกขวาครับบันทึกแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนมุมมองครับ ไปเป็นมุมมองแบบตารางนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับถ้าตัวอักษรมันเล็กไปทำอย่างไรนะครับเราก็จะมา คลุมดำแล้วก็ปรับขนาดนะครับเราก็จะคลุมดำมาที่เมนูหน้าแรกนะครับแล้วก็เลือกที่ขนาดฟอนต์นะครับแต่ผมปรับให้มันใหญ่ขึ้นสัก28แล้วกัน เมื่อได้แบบนี้นะครับ ช่องมันแคบนะครับเราก็สามารถเอาเมาส์มาชี้ให้เกิดเป็นลูกศรแบบนี้นะครับสีดำๆแบบนี้แล้วก็ double click ให้มันขยายได้นะครับ หรือจะลาก ขยายแบบนี้ก็ได้ ลากขยายแบบนี้ได้เลย นะครับ ถ้ากรอกข้อมูลไปแล้วมันเกิดเป็นช่องสี่เหลี่ยมเราก็สามารถมาลากขยายนะครับแบบนี้ได้ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทดลองกรอกไปสักหนึ่งคนนะครับ นาย ทดสอบนะครับ อ๋อผิดอันนี้เลขประจำตัวนักเรียนนะครับ28130นายทดสอบ อายุ12ครับเบอร์โทร0827687แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ใส่รูปภาพนะครับวิธีใส่ก็คือ double click นะครับ เลือกที่เพิ่มนะครับ แล้วก็ไปหารูปนะครับหารูปมาสักรูปหนึ่ง ผมไปดูใน Picture นะครับมีรูปเอาเป็นรูปวงกลมนี้นะครับ double click กดตกลงนะครับ เราก็จะเห็น ตัวเลขขึ้นเป็น1แบบนี้นะครับ นี่ก็ ดูด้านล่างครับเราก็จะได้ข้อมูลมาเป็น1 record นะครับหรือ1ระเบียนที่เราเรียกเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ในหน้าของการสร้างตารางก็จะมีแบบนี้ครับก็สามารถเพิ่มข้อมูลลงไปได้เรื่อยๆนะครับเพิ่มเรื่อยๆจะกี่ record ก็ แล้วแต่เรามีข้อมูลนะครับ ก็ถ้าตรงไหนไม่ทันนะครับก็ให้ pause หยุดไว้นะครับแล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนนะครับ โอเค ต่อไปเป็นการสร้างฟอร์มนะครับสร้างฟอร์มนะครับ เราก็จะไปที่สร้างนะครับ การสร้างฟอร์มตรงนี้นะครับเราจะเอาข้อมูลจาก Table Student นี่นะครับไปสร้างนะครับเป็นฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูลเพื่อให้บันทึกลงในตารางนี้นะครับ เราก็จะทำแบบง่ายสุดนะครับเรามาที่สร้าง มาที่ฟอร์มตรงนี้นะครับ พอกดฟอร์มปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งเราก็จะได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้ขึ้นมา เหมือนเดิมครับถ้ามันตัวเล็กไปเราก็สามารถ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าแรกนะครับปรับขนาดได้เป็นสัก20แบบนี้นะครับ20 22 24ได้หมดนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำแบบง่ายๆก่อนแค่นี้นะครับ ต่อไปเรามาเปลี่ยนมุมมองนะครับเปลี่ยนมุมมองเป็น แบบมุมมองฟอร์มนะครับเพื่อที่ จะมาทดสอบครับ ลองกรอกข้อมูลดูนะครับ ว่ามันจะบันทึกลงไปในตารางไหมนะครับ เปลี่ยนมุมมองเป็นฟอร์มนะครับเดี๋ยวกลับมาตรงนี้นิดนึงครับ ก่อนที่เราจะไปกรอกนะครับ เราบันทึกฟอร์มก่อนนะครับ คลิกขวาบันทึกนะครับ ฟอร์มตรงนี้ผมจะ table ตรงนี้เปลี่ยนเป็นฟอร์มนะครับ เป็นตัวย่อแล้วกัน FRM นะครับ FRM form student นะครับ กดตกลง เราก็จะได้ฟอร์มขึ้นมาทางด้านซ้ายมือนะครับโอเคครับ เราก็จะเริ่มกรอกข้อมูลลงไปนะครับID อย่างที่บอกไว้นะครับ เรามันเป็นเลขรันอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องกรอกนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียนสมมติ 28131 ชื่อทดสอบ 2 นะครับ อายุ 13 ปี เบอร์โทร 09999123ประมาณนี้ รูปภาพรูปภาพก็เหมือนเดิมครับดับเบิลคลิก เพิ่มใส่รูปภาพนี้นะครับ ตกลงภาพโดนล็อกนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ครับเราทำการบันทึกไปก่อนนะครับ กดขึ้นมาใหม่นะครับโปรแกรมน่าจะไม่อัปเดต เดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ก่อนขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันค้างนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นโชว์มาคนที่1นะครับ จะมีเมนูนำทางอยู่ด้านล่างนะครับ กดแบบนี้ไปดูคนที่2ได้ คนที่2ที่เราเพิ่งพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะลองเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับ กดเพิ่มตรงนี้ปึ๊บนะครับ ได้ ID ใหม่นะครับพิมพ์เลขประจำตัวไปนะครับ พิมพ์ทดสอบ 3 นะครับ อายุ 12 นะครับ เบอร์โทรมั่วๆไปนะครับ รูปภาพนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ เมื่อกี้อันที่2เรายังไม่ได้ใส่รูปภาพก็มาใหม่ครับ มันตกลงได้รูปภาพมาแล้วเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างฟอร์มแบบคร่าวๆนะครับ แบบคร่าวๆ แบบง่ายๆสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งกันใน EP ถัดไปนะครับ อ่ะอันนี้เราก็บันทึกให้เรียบร้อยครับ แล้วเรากลับมาดูที่ตาราง Table นะครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่ามีข้อมูลอยู่เพียงแค่2 record ใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลจริงๆ เมื่อกี้เราสร้างในฟอร์มมีทั้งหมด3 record นะครับ ให้นักเรียนมากด refresh ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาครับ โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสร้างตารางนะครับ แล้วก็สร้างฟอร์มด้วยโปรแกรม Access นะครับ แบบง่ายๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ